สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกๆท่านนะครับ พบกับโจแจนนะฮะ อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนก็โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับผม มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาดูพระรายการแรกเลย นี่ฮะ พระรายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ มีอยู่สามเหรียญนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อคูณสามเหรียญสวยๆนะครับ ดู นี่เห็นไหมครับ เป็นพระที่น่าเก็บนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนี่อีกองค์นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะครับ นี่ฮะ สามเหรียญสวยๆอย่างเงี้ย นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้ปีสามหกนะครับ นี่ฮะ ข้างหลังอีกองค์ก็เป็นปีสามหก นี่อีกองค์นึงครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่ฮะ สามเหรียญสวยๆ เอาสี่ร้อยครับผม รายการที่หนึ่ง ต่อไปรายการที่สอง เป็น อ่า เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก อันนี้น่าจะ นี่ครับ พ่อเกษมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกปีนี้ นี่ฮะ น่าจะเป็นปีหนึ่งสี่นะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือคมๆอย่างเงี้ย ดูนะครับ นี่ตัวตัดใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก สวยเดิมๆเลยครับ เหรียญนี้เอา เอาสามร้อยครับผม ขออนุญาตเปิดที่สามร้อยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษม รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามเป็น นี่ครับ เป็นพระปกโพครับ พระปกโพ เหมือนคล้ายๆพระพิมพ์พระปีลันเลยนะครับ นี่ฮะ ลองให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูนะครับ นี่ครับ ก็พระเนื้อหาค่อนข้างเก่านะ นี่ฮะ อันนี้เอาสามร้อยแล้วกันครับ สามร้อยบาทครับ รายการที่สามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้เป็นพระศิวลีครับ ศิวลีนะครับ หลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองครับ นี่ฮะ นี่คือยันของเขาครับ นี่ สวยเดิมๆครับ เลี่ยมเดิม เลี่ยมเก่าเลย จากวัดเลยนะครับ เอาสามร้อยบาทครับ พระศิวลีหลวงพ่อแพรขนาดน่ารักเลยครับ นี่ฮะ สวยจริงๆ ดู นี่ฮะ สวยเลยนะครับ นี่ครับผม สามร้อยครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้า อันนี้เป็นพระปิดตาครับ ปิดตา อันนี้เนื้อ คล้ายๆเนื้อตะกั่วหรือเนื้อแร่ครับ ผมไม่แน่ใจครับ เพราะผ้ามีความหนัก น่าจะเป็นเนื้อแร่หรือเปล่า นี่ครับ นี่ดู เนี่ยมันอยู่ในกรอบเนี่ยแต่หนักนะ ผ้าอย่างเงี้ยหนักครับเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะลอง ลองพิจารณาดูนะครับผมนี่ฮะสามร้อยบาทรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกมา นี่ครับ อันนี้เป็นพระอ่าสมเด็จ อันนี้ไม่ทราบพระเกจิครับน่าจะเป็นพระรุ่นครับ ดูนะฮะ เนื้อหาเขาเก่าจริงนะ เนี่ยแล้วพิมพ์เหมือนพิมพ์แบบ พิมพ์ไกเซอร์เลยอะ นี่ฮะแต่ยุคเก่าเก่าจริงเนื้อหาดู แต่อยู่ในเล่มก็เก่าอย่างนี้ครับเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะลอง นี่ครับลองเทียบพิมพ์ดูนะครับรายการที่หกต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดอันนี้ก็เป็นพระเนื้อหาดีนะครับนี่พระเนื้อหาดีที่มาดีแล้วก็ นี่ครับเป็นพระน่าค้นหา แล้วเก่านะพระอย่างเงี้ยดูนะครับดูการเลี่ยมดิ ข้างหลังเป็นเหมือนคล้ายๆใบโพเลยครับเนี่ย นี่ฮะขอบวิ่งไปเงี้ยเหมือนใบโพเลย เห็นไหมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับ นี่ฮะแล้วเนื้อเก่าจริง เนื้อนี่ถึงยุคเลย เลี่ยมวินเทจเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาสามร้อยนี่งานวินเทจเลยนะครับงานเลี่ยมเก่าเลย ต่อไปรายการที่ที่แปดอันนี้ก็เป็นงานวินเทจเหมือนกัน หรืองานเก่าแล้วแล้วเป็นพระเนื้อผงใบลานเนี่ย โอ้ยคลาสสิกมากนี่ฮะ เก่าเก่า เลี่ยมเก่าเก่าจัดไปครับสามร้อยบาทรายการที่แปดนะฮะเลี่ยมเก่าเก่านี้สามร้อย ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้านี่พาอะไรเนี่ย โอ้ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะครับนี่ วัดปราสาทบุญญาวาสนี่ครับรู เสียบเป็นน่าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดครับ พระมีมวลสารนะนี่ขี้ยุงครับนี่ตรงปาก หลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ทวดรุ่นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ตะเข็บนี่ สวยเดิมๆเลยครับนี่ฮะเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับเอานี้ฮะสามร้อยห้าสิบรายการที่เก้าหลวงปู่ทวดวัดปราสาท ต่อไปรายการที่สิบ นี่ครับอันนี้เป็นพระคุณแผ่นะครับ อันนี้คุณแผ่หลวงพ่ออะไรผมยังไม่รู้เลยครับนี่ฮะ นี่ฮะวัดผัก ขะจังหวัดศรีสะเกษครับวัดผักขะอะไร นี่ฮะ ผักผักขะ วัดผักขะจังหวัดศรีสะเกษนี่เป็นหลวงพ่ออะไรไม่ไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ อายุเจ็ดสิบสี่ปีนี่ครับ หลวงตาขึม หลวงตาขึมนะครับนี่ฮะพระราชคุณแผนหลวงตาขึม จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ฮะพี่ๆในที่อยู่ศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นพระคุณแผนหลวงตาขึม วัดอะไรวัดปากขะพัดวัดผักขะอะไรไม่นี่ฮะ ศรีสะเกษ เอา เอาสามร้อยห้าสิบครับผมรายการที่ นี่นะครับ รายการที่สิบนะครับสามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด อันนี้เป็น หลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะฮะนี่ครับเป็นหล่อโบราณท่าน ดูความเก่าดูธรรมชาตินะครับแล้วดูเนื้อเนื้อนี่อมเขียวสวยนะครับนี่ฮะ ตัวหนังสือ ฟอนต์ด้านหน้าก็คือ นี่ฮะเป็นตัวหนังสือเทในตัวนะครับนี่เห็นไหมมีขี้เบ้าด้วยนี่ครับ ด้านหลัง นี่เอาสามร้อยห้าสิบครับรายการที่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับสามร้อยห้าสิบใต้ฐานก็โอเคดูสวยนะครับมีตะไบด้วยนะฮะ สามร้อยห้าสิบรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง สองดูนี่ครับ นี่นางพญา นางพญานะครับนางพญาเอาเอา สามร้อยห้าสิบครับ นะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นางพญา นางพญาสามร้อยห้าสิบสวยเดิมๆ เก่าคลาสสิกนี่ฮะ น่าจะเป็นพิมพ์ อ่าเข่าตรงครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้สวยงาม นี่ฮะน่ารักมาก ดูนะครับ เม็ดกรวดเม็ดแร่นี่คือเขาเป็นธรรมชาติจริงๆเห็นไหม ดูนะครับ สามร้อยห้าสิบครับนางพญานะฮะ นี่ครับรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามเป็นเอานี่ดีกว่า สิบสามเป็นแหนบหลวงปู่ทิมนะครับ แหนบหลวงปู่ทิมต่อโค้ดด้วยนะครับนี่ฮะแหนบหลวงปู่ทิมเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาแหนบหลวงปู่ทิมนะครับ สามร้อยบาทไม่ทราบปีครับ แหนบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สามร้อยครับรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ เนื้อผงนะครับนี่ฮะ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบที่ได้มาอย่างนี้เลย ปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยม นี่ฮะเนื้อผงเป็นผงนะครับเนี่ยผสม ที่เขาเรียกอะไรว่านหรืออะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับนี่ฮะมวลสารเขา เอาสามร้อยแล้วกันครับหลวงปู่ทวดแบบนี้ลองพิจารณาดูนะครับ รายการที่สิบสี่ สิบห้า สิบห้านี่หลวงพ่อลีครับหลวงพ่อลีเอาสามร้อยครับนี่ครับ เห็นไหมครับมีลาดำด้วยแล้วเก่าจริงพระ สภาพอาจจะใช้มาครับหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับ เออ พ่อลีวัดอ่า หลวงพ่อลีสมุทรปราการครับ นี่ฮะ วัดป่าของกุ้งครับนี่หลวงพ่อลีนะครับ ก็ลืมชื่อวัด เอาสามร้อยครับผมสามร้อยห้าสิบก็แล้วกันเอาครับเนี่ยคอย กำไรบางๆครับขออนุญาตเปิดที่สามร้อยห้าสิบครับหลวงพ่อลีนะครับสามร้อยห้าสิบ ต่อไปรายการที่ สิบหก สิบหกเป็นพ่อด้านคล้ายครับนี่ฮะลองพิจารณาดูครับไม่ทราบว่า เป็นปีไหนนะครับนี่ฮะแล้วเนื้อเขาแน่นดียังไง นี่ฮะพ่อด้านคล้ายก้นมีอุอุลึกๆเงี้ยอุลึกนะครับ นี่ครับพ่อด้านคล้ายรายการที่สิบหกนะครับ ดูนะครับเห็นไหมดูใบหน้าท่าน แล้วเนื้อแบบแหมสุดยอดเลย เอาสามร้อยห้าสิบครับพ่อท่านคล้าย ต่อไปอ่าอันนี้ หลวงพ่อเจียงครับ เป็นพระแก้วเขียวนะครับแก้วเขียวหลวงพ่อเจียง สวยเดิมๆครับนี่ฮะอยู่ในเลี่ยมแล้วแบบ ไม่ พระอย่างนี้ต้องเลี่ยมไว้ครับว่าไม่เลี่ยมเดี๋ยวตกกระเทาะแตกหมดเลยครับเป็นเพราะเป็นแก้ว เอาสามร้อยห้าสิบครับผมนี่ฮะสามร้อยห้าสิบรายการที่สิบเจ็ดสิบแปดเอา นี่ครับ อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าพระหูยานเนื้อชินเขียวครับ นี่ครับไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อชินเขียวชินเขียวก็คือเป็น อันนี้ไม่มีรอยลานรอยแบบร้าวนะครับชินเขียวเนื้อเขาแน่นฮะ เนี่ยแน่นจริงเอาสามร้อยแล้วกันครับเอาชินเขียวนะฮะ ลองพิจารณาดูครับชินเขียวเอาสามร้อยครับ รายการที่สิบแปดพระหูยานนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้า หลวงพ่อเกษมเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเกษมเป็นหลวงพ่อทองมาครับแหม พิมพ์คล้ายๆกันนะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรนะครับนี่ฮะ วัด สว่างทาสีเอาสามร้อยครับหลวงพ่อทองมานะครับปี น่าจะเป็นปีท้ายๆครับปีสิบเก้าครับนี่ฮะอายุก็ เจ็ดสิบหกปีครับครบรอบนะครับ นี่หลวงพ่อทองมาถาวโรครับจังหวัด ร้อยเอ็ดครับพระอีสานนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆนะครับนี่หลวงพ่อทองมาเงี้ย นี่นะฮะ นี่ครับเห็นไหม หน้าตาชัดเอาสามร้อยครับหลวงพ่อทองมารายการสิบเก้า ยี่สิบ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จองค์นี้อาจจะแบบใช้เอามั่งลื่นลื่นเลยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูมวลสารกัน มวลสารปึ๊กปักเลย เนื้อจัดจ้านดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ดูด้านหลังนะครับ โอ้โหพระ นี่ฮะ นี่นะครับพระสมเด็จนะครับ สวยมากๆสภาพนี้เอาเอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่เป็นพระสังฆจายครับพระสังฆจายดู เนื้อหาค่อนข้างที่จะ เก่าๆเงี้ยแล้วนี่ฮะ จุดกิ่งนะครับ กิ่งดัง ดูนะฮะเนื้อปึกเลย เป็นหล่อโบราณครับ อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบครับพระสังฆจายเงี้ยพี่ๆได้ดูแล้วแบบ ชอบพระสังฆจายนะฮะเอาไป สามร้อยห้าสิบรายการที่ยี่สิบเอ็ด ไปรายการที่ยี่สิบสอง ห้องเงิน ห้องเงินเอาสามร้อยแล้วกันครับเอานี่ฮะ แบ่งปันเลยสามร้อยครับเผื่อพี่ๆใดดูแล้วแบบ นี่ฮะโอ้แล้วสวยจริงห้องเงินสามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบสองครับนี่ฮะพิมพ์ขี้ตา ดูริ้วจีวรลึกๆแทงเข้าไปนะครับนี่ฮะ นี่ครับ สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็น นี่ เอานี่ฮะนำเสนอนะครับหลวงปู่รอดครับพิมพ์พนมมือพิมพ์อย่างนี้ครับลองเทียบพิมพ์ดูครับเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ แจกแม่ครัวหลวงปู่รอดครับนี่ฮะเม็ดขี้เบ้าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ค่อยๆดูนะครับรายละเอียด ว่า นี่ครับ ปู่รอดเอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะปู่รอดสามร้อยรายการที่ นี่ฮะรายการที่ยี่สิบสามครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่มาครับสมเด็จอันนี้สมเด็จ นี่ฮะเนื้อหาพิมพ์เขาจะเป็นแบบนี้แล้วเนื้อแกร่งหนึกๆนุ่มครับ ดูนะครับเห็นไหม นี่ครับ โอ้โหพระแกร่ง เอาสามร้อยแล้วกันครับอ่ะสมเด็จองค์นี้นะฮะเอาสามร้อยครับเนื้อหาจัดจ้านเนื้อหาดีด้วยนะครับสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เขาเรียกว่า อ่า อะไรอะ เจดีย์ครับ นี่ฮะคาบเก่าคาบกุ คาบความเป็นธรรมชาติ ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยสมเด็จนี่ฮะ นี่ครับสมเด็จเอาสามร้อยครับสมเด็จรายการที่ห้าสามร้อย ต่อไปรายการที่หก อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ <coughs> ดูฐานเขานี่ฮะคมคมนูนนูน นี่ฮะพระค่อนข้างใช้มานะครับนี่ นี่ฮะ แล้วดูด้านข้างโอ้โหเนื้อมันมาก นี่ฮะด้านหลัง ปึ๊กเลย เห็นไหมครับ เนื้อเนื้อเข้มมาก น้ำมวลสารดีมากครับนี่ฮะ เอาสามร้อยครับรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นพระสมเด็จที่เข้มเข้มครับเนื้อเข้มมากดู เข้มแบบโอ้จัดจ้านอ่ะด้านหลังด้วยครับเป็นอย่างนี้ฮะดูนะฮะ เข้มจริงๆโอ้เข้มอย่างนี้ต้องจัดไปครับสามร้อยบาทพิมพ์สวยรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าติดมาอะไรมาครับดำๆเนี่ยนี่ฮะแต่น่าจะเก่าแน่นอน นี่ฮะถ้าดูครับ เอาสามร้อยแล้วกันครับรายการที่ ยี่สิบแปดครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าอีกสักองค์ครับ อ่ะฮะนี่ฮะ สมเด็จสภาพใช้มานะครับนี่ครับ คือพระจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ยี่สิบเก้า แต่ก็ดูความเก่าครับ เก่า เอา สามร้อยครับ เก้า สามสิบรายการสุดท้ายอันนี้เป็นพ่อด้านท้ายครับรูปหล่อปั๊มนะครับปีศูนย์ห้าออกวัดธาตุน้อยครับ หายากครับไม่ค่อยเจอนะฮะพระสวยเดิมๆเลย องค์นี้นะครับ นี่ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยครีมจับไหมดูดู องค์พระนะครับดูใบหน้า นี่ฮะ ดูด้านข้างการปั๊มครับพระดูง่ายๆครับสวยงามครับนี่ฮะ วัดท่าน้อยหลวงพ่อท่านคล้ายปีศูนย์ห้าอันนี้พิมพ์เล็กนะ ดูตะไบครับ นี่ฮะชัดเจนครับ องค์นี้ฮะเอา พันสองครับขออนุญาตเปิดที่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับขอราคานิดนึงครับพระองค์นี้ เนี่ยรายการสุดท้ายนะพ่อท่านคล้ายออกวัดท่าน้อย ดูนะครับรอปั๊มสวยเดิมๆเลย นี่ฮะ ชัดเจนครับ เนื้อสวยมาก นี่นะครับ เอาพันสองครับพี่ๆใดนะครับ ดูแล้วนะครับชอบสนใจพระองค์ไหนนะครับโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับมีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ